สวัสดีครับ ผมพี่ไกด์นะครับ
ส่วนผมพี่บุ๊กนะครับ เรามาจากสาขาวิศวะสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติครับ
ซึ่งสาขาเราครับเป็นสาขาแรกและสาขาเดียวในประเทศไทยครับที่มีการนำศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมและการจัดการภัยพิบัติมารวมเข้าด้วยกันครับทำให้เราเนี่ยมีความรู้หลายแขนงมากมายไปเลยครับ
ครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูว่าวันปกติเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับ
อย่างแรกที่พี่จะให้น้องๆดูนะครับ ก็คือแลบ ปฏิบัติการบำบัดน้ำเสียนะครับ
ครับสำหรับปฏิบัติการนี้นะครับ จะเรียนเกี่ยวกับการเก็บน้ำตัวอย่างอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วก็การหาค่า ความเป็นกรดความเป็นด่างและความกระด้างนะครับ ซึ่งนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปฏิบัติการนี้นะครับ ซึ่งยังมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจมากมายเลยครับ
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศปกติของพวกเราชาว ED นะครับ นอกจากปฏิบัติการบำบัดน้ำเสียนะครับ ก็ยังมีการสอนการเรียนการสอนการใช้กล้องวัดระดับและกล้องวัดมุมนะครับ โดยกล้องวัดระดับนะครับก็คือเครื่องมือที่ใช้ หาค่าความสูงของจุดนั้นๆ โดยเปรียบเทียบกับความสูงที่เราทราบหรือเราสมมติขึ้นมาครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ได้นะครับ จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น การออกแบบทางหลวง การออกแบบรางรถไฟ การออกแบบคลองส่งน้ำ การกำหนดค่าระดับในพื้นที่ก่อสร้างเพื่อให้เป็นไปตามแปลน และนอกจากนี้นะครับยังสามารถเป็นการสำรวจและศึกษา ระบบน้ำในพื้นที่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกล้องวัดมุมครับพี่บุ๊กช่วยอธิบายหน่อยครับกล้องวัดมุมคืออะไรครับ
ครับ สำหรับกล้องวัดมุมนะครับ ใช้ในการคำนวณพื้นที่คำนวณความสูงคำนวณมุมองศา และในการใช้งานจริงนะครับ จะเป็นการ วางแนวเขตอาคารครับ แล้วก็การ วางแนวพื้นที่ครับที่ดิน แล้วก็การวัด ระดับและค่ามุมต่างๆ ในการก่อสร้างนะครับ ซึ่งกล้องวัดมุมเนี่ยครับสามารถวัดได้ทั้งแนวระดับและแนวดิ่งนะครับ จึงทำให้สามารถวัดค่าได้มากและอิสระกว่าค่ากล้องวัดมุมครับ
ต่อไปครับน้องๆครับพี่จะพาน้องๆไปดู ปฏิบัติการที่น่าสนใจมากๆครับที่ขอสปอยไว้ก่อนเลยครับว่ามีไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่จะได้เรียนนะครับ
และสุดท้ายนะครับมีอีกหนึ่งปฏิบัติการที่มีไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะครับที่มีการเรียนการสอน ซึ่งที่นี่นะครับที่มหาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีมีนะครับ ก็คือ การปฏิบัติการสำรวจด้วยอากาศยานไร้คนขับนะครับ หรือก็คือโดรนนั่นเองครับพี่กายครับโดรนคืออะไรครับเนี่ย
อ๋อโดรนก็คือนะครับ ถูกสร้างนะเริ่มแรกเดิมทีนะครับมันถูกสร้างมาใช้ในการทางทหารนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับโลกมันเปิดกว้างใช่ไหมครับโดรนเนี่ยเราก็จะพามาใช้ในการทำสื่อหรือคลิปวิดีโอต่างๆ รวมถึงการแบบการแข่งขันการบินโดรนจัดทัวร์นาเมนต์ต่างๆครับ แล้วก็ยังมีในภาคการเกษตรนะครับที่ใช้โดรนเนี่ยมาลดน้ำปุ๋ยเพื่อทดแทนแรงงานคนนะครับ แต่ในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ จะมีการจัดการเรียนการสอนนะครับในการบังคับโดรนในด้านของวิศวกรรมก็จะเป็นการบินโดรนมุมสูงตรวจเช็คอาคารนะครับ เพื่อดูว่าโครงสร้างของอาคารเนี่ยตรงไหนชำรุดหรือเสียหาย เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดครับ ส่วนในด้านของการจัดการภัยพิบัตินะครับของสาขาเราก็คือ เราจะนำโดรนนะครับบินในพื้นที่ป่า คอยตรวจเช็คนะครับว่าในป่าเนี่ยมีแนวกันไฟหรือยัง และนอกจากนั้นนะครับในการบินตรวจเช็คของโดรนเนี่ยเราทำให้เราสามารถแบบวัดพื้นที่ของที่เราบินได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงความราบลุ่มความสูงต่ำของพื้นที่นั้นๆได้ด้วยนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ ถือว่ามีประโยชน์และสะดวกต่อการทำงานมากเลยครับ ซึ่งหลังจากที่พวกพี่ได้เรียนไปนะครับ ทำให้พวกพี่นั้นสามารถบินโดรนได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ แล้วก็รู้ว่ากฎหมายการบินโดรนนะครับ ว่าอันไหนสามารถทำได้หรือไม่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วก็รู้ว่าโหมดการบินของโดรนนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็รู้การตั้งค่าของโดรนต่างๆครับ ซึ่งแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างมากมายเลยครับ พี่กายครับ พอเราได้รูปถ่ายจากการบินโดรนมาอย่างเงี้ย เราจะเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างครับเนี่ย
อ๋อรูปที่ได้จากการบินโดรนนะครับสามารถนำไปต่อยอดได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ นั่นคือการนำไปสร้างเป็นโมเดล3มิติเพื่อดูในพื้นที่มุมต่าง ๆ ได้เลยครับ แล้วก็ในภาคของ ป่าไม้นะครับ เราสามารถนำภาพที่ได้นะครับไปประมวลผล และทำเป็นแผนที่ทางอากาศได้เลยครับ ประมาณนี้ครับพี่บุ๊ก
อย่างนี้นี่เองครับ
ต่อมาครับเรามาดูกลุ่มพวกพี่ที่สาธิตกันดีกว่านะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่ม่อนครับ
พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพี่เฟิร์สครับ
วันนี้ เราจะมาสาธิตอะไรให้เขาดูกันครับ
วันนี้จะมาสาธิตการบินสำรวจความชำรุดของแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับสำหรับงานที่สามารถทำได้หลังเรียนจบนะครับ ก็คือการเป็นผู้ควบคุมระบบบำบัดมลพิษนะครับ และเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม การทำงานที่ กับระบบประปา แล้วก็ทำการทำงานกับโรงงานผู้รับกำจัดและบำบัดครับ
ซึ่งน้องๆนะครับก็จะสามารถทำได้ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนนะครับ งั้นวันนี้พี่บุ๊กเราขอลากันไป
แล้วเจอกันนะครับน้อนๆ